โอเค สวัสดีนะครับ ก็พบรายการ เอ็น บี เค Cat Gaming กันอีกแล้ว โอเค ก็ อ่า วันนี้อยู่ในร้านกาแฟนะครับ ก่อนกลับจากสวนสยามนะ ก็มาร้านกาแฟนะผม แต่ผมพูดดังไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วย ก็เริ่มจากเมนูที่ผมกินก่อนเลยแล้วกันก็
เอ้ยมาเปียกแล้วเพื่อน
อร่อย
ฮะ
สั่งกินดิเนี่ย
เดี๋ยวสั่งอะไรได้ปะสั่งดิ
สั่งเลย สั่งเลย โอเค ก็เพื่อนมานะครับผม
อันนี้อะไรวะจ๊ะ
อันนี้ที่ผมกินนี่มอคค่า มอคค่าครับ
นมสดเหรอ
มีแต่หน้านม
ได้
นี่ไง แล้วก็ของเพื่อนผมก็คาปูชิโน่นะครับผม สามแก้วเลย นี่บีโบเขากินคาปูชิโน่เหมือนกันนะครับผม อ่า แล้วผมกิน อ่า มอคค่าครับ เข้มมากเลย
มาขายก่อน
โอเคครับ ก็ อร่อยนะครับผมที่นี่
ไกลกับบ้านแล้วเว้ย
เออครับ ก็ใกล้กำลังจะกลับบ้านนะผม ก็คลิปอาจจะได้อัพมืดๆหน่อยนะครับผม เพราะตอนนี้เหลืออีกชั่วโมงกว่าๆเลยกว่าจะอัพเสร็จนะครับ โอเคครับ ก็อร่อยมากเลยครับผม
ส่งมาไอ้เหี้ยก็บางก็ ไรหญิง
อืม เป็นการกินปิดท้ายรายการนะผม กินยั่วนะผู้ชม
คุณก่อนมา
อือหือ หมดกันอย่างโคตรว่องไวเลยครับ ดวงผมดิ
คุณกูจะหาน้ำเปล่ามาใส่นะ
เดียวกับน้ำแข็ง
กูจะหาน้ำเปล่ามาใส่
โอเค ก็ สำหรับวันนี้กับ
รอตอบใช้งาน
เอ็น บี เค Cat Gaming แล้วก็สวนสยามก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย